เดี๋ยวลองเช็คก่อนแป๊บหนึ่งนะ
โอเคเดี๋ยวเช็คก่อน
อ่าเดี๋ยวขอ test ก่อน
ไม่ได้โทรศัพท์มา
มาปะ
เช็คแล้วนะคะมาแล้วจ้า
จ้า
มาแล้วนะคะสวัสดีนะคะทุกคนเลยจ้าเข้ามาแล้วก็
ค่ะ กดไลค์
กดหัวใจ กดไลค์กดทักทายหรือว่าพิมพ์ข้อความ
กดแชร์
กติกากติกา
เข้ามา พูดคุยกันก่อนเนาะอ่า
ใช่
สวัสดียามบ่ายๆนะ
ใช่ค่ะยามบ่ายๆอากาศดีวันนี้อากาศดีมากเลยนะ
ต้อง
ลมเย็นนะคะเหมาะกับการไปกางเต็นท์มากๆเลย
อ่ะขออนุญาตติดคลิปที่ผมก่อน
โอเค
คนหกคนเดี๋ยวก่อน
สวัสดีหกคนดูนะคะเข้ามาแล้วนะกดหัวใจหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ
จ้า
ใช่ค่ะ
คะ อยากดูรถรุ่นไหนนะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะพิมพ์รถแล้วก็เอ่อ
จ้า
slash เบอร์โทรเข้ามาด้วยก็ได้
ค่ะ
ต้องค่ะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวเราจะโทรแนะนำข้อมูลให้เพิ่มเติมนะคะ กี่คนดูแล้วเอ่ย ยี่สิบสี่สามสิบสาม
สามสิบสาม ไม่มั่ว
เอา
<laughs>
มั่ววันนี้ติดมั่วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ค่ะนะคะ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามา
สวัสดีสามสิบรอบแล้วเนี่ย
ใช่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็สวัสดีเผื่อใครเข้ามาใหม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไงรอให้เข้ามาเยอะๆก่อน
ได
ใช
จะได้พูดที่เดียวนะคะ
้ อ่ะสามสิบกว่าคนแล้วจริงๆ
อ่า
ใช่อ่าโอเคเดี๋ยวขอกดไลค์แล้วก็กดแชร์ก่อน
กดเข้าไปเลยจ้ะกดเข้าไปกดรัวๆเลยนะจ๊ะ
จ้า
สำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับพวกเราสามคนที่เดิมเลยเวลาเดิมนะคะ
เออ ใช่จ้ะ
ไลฟ์สดแบบไร้สาระ
เฮ้ย
ตอนช่วงบ่ายๆ
ต้องมีสาระ
พี่โต้ไร้สาระคนเดียวค่ะ
อ๋อเหรอ ไลฟ์สดแบบมีสาระช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ
คนอื่นเขามีสาระค่ะ ใช่ค่ะดูแค่คลิปก็รู้แล้ว
ถ้าใครชอบก็กดแชร์เนาะใครชอบก็กดแชร์นะคะใครอยากได้รถก็กดเข้ามาดู
เขาจะไม่แชร์เพราะว่าพี่โต้อ๋อไม่ใช่หยอก
นะคะ
โอเคอ่ะ
จ้ะ
บอกโปรโมชั่นเลยค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับรถของเรานะคะที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะตอนนี้นะคะเราเน้นจัดโปรโมชั่นนะคะแจกเงินคืนกำไรให้กับคุณลูกค้านะคะ
วันนี้แม่สอง
คันละ สองหมื่น บาทเลยนะ
จ้า
อ่าคันละ สองหมื่น บาทเลยนะคะคุณลูกค้า
ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้อนรับตรุษจีนก็คิดซะว่าเป็นอั่งเปา
ต้อนรับตรุษจีนต้อนรับวัน
วันแห่งความ
ใช
วาเลนไทน์
รัก่
อุ้ยเออเดือนแห่งความรักด้วย
นะคะ ใช่เห็นว่าอีกอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมี
เอาเงินไปเปย์ผู้ชายค่ะลูกค้าเอาไม่ใช่
เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นใหม่มาเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะมีของแถมมาช่วงตรุษจีนนะ
ค่ะ
อ่าใช่จ้ะ
จะมีอั่งเปาอั่งเปาหรืออะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคอยเขา
ต้องรอ
ก็
จะสรุปอีกทีหนึ่ง
ติดตามต้องรอติดตามชม
ติดตามกดติดดาวไว้เลยนะคะเดี๋ยวไลฟ์สดของเราจะมาแจ้งโปรโมชั่นใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ต้อง นะ
ค่ะ
อ่าจ้ะ
จ้ะอ่ะ
ยังไม่มีใครเข้ามาสอบถามอะไรนะคะก็เดี๋ยวเราพูดไปเรื่อยๆนะคะ
ได้
ใช่พูดไปเรื่อยๆ
รอลูกค้าเข้ามาคอมเมนต์ก่อน
พูดเป็นกิโลค่ะ
นะ
พูดอะไรคะ
พูดไปเลยเป็นกิโล
อ่ะพูด
เวลาโชว์เหลือสองขีด
พี่โต
ไม่เคยเลยนะคะไม่เคยมีสาระกับคนคนนี้เลยนะคะ
ก็ใครเข้ามานะอยากดูรถรุ่นอะไรนะคะแล้วก็สนใจอยากจะสอบถามเรื่องกับการเกี่ยวกับการออกรถนะคะหรือว่าแนะนำคนรู้จักมาจะได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงสอบถามเรามาได้เลย
อ่า ใช่แล้วจ้ะ
นะคะ วันนี้เปิดอกเปิดใจมาคุยกันเลยนะคะอยากจะได้รถต้องทำยังไงบ้างอยากจะได้ฟรีดาวน์ต้องทำยังไงอยากจะ
ใช่ค่ะ
ต้อง
ได้โปรสองหมื่นต้องทำยังไง
ฝากเบอร์เข้ามาเลยอ่าฝากเบอร์เข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะโทรแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมนะ
นะจ๊ะ ใช่
ใครอยากออกรถฟรีดาวน์อยากออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะแถมรับเงินกลับบ้านเออเขาเรียกว่าเป็นอั่งเปาช่วงตรุษจีนตอนนี้ไปเลย
ค่ะ ใช่
สองหมื่น บาทนะคะ โชว์รูมของเราเนี่ยแจกจริงนะ แล้วก็เปิดให้บริการทุกวันนะคะ
ใช่
ไม่มีวันหยุด แปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
มากันได้เลยนะ โชว์รูมตั้งอยู่ที่คลองสองธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะคะ
จ้ะ
เส้นรังสิตนครนายกนะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เข้ามาเนี่ยมองเห็นเลยเนาะไม่ต้องเข้าซอยติดถนนใหญ่มาง่ายมากสะดวกเรื่องการเดินทาง
ใช่ค่ะ
ใครมาไม่ถูกก็โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้อ่าแล้วก็รถของเรานะคะ
Yes sir
มีรับประกันทุกคันเนาะ
อ่ะ
ใช่
มีรับประกันอะไรบ้างคะน้องบิ๊กของ
อ่ะ
ค่ะรับประกันนะคะของเราที่เป็นที่รู้จักกันเลยก็คือรับประกันซื้อคืน
เรา จ้ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วอ่ะ
ของเรานะคะก็ป้องกันก็คือหมดปัญหาเรื่องการย้อมแมวมาขาย่เนาะ
ใช เราขายแบบจริงใจ
ก็ลูกค้าหลายคนเป็นกังวลมากๆเลย
อ่า
ตัวนี้ไม่ต้องไปกังวลไว้ใจเอ็นตี๋รถสวยได้นะคะ
จ้ะ
เพราะว่าของเราเนี่ยระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนครบถ้วนเลยอ่าถ้าเกิดซื้อรถของเราไปแล้วนะคะนำไปตรวจเช็คไม่ว่าจะที่ศูนย์หรือว่าอ่าที่อู่ต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพบเจอว่ามีรถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาขายเนี่ย ยินดีรับซื้อคืนเลยร้อย
ใช่แล
ใช่แล
เปอร์เซ็นต์
้ว
้ว
นะคะ
อ่าระบุชัดเจนด้วยเนาะ
แล้วก็ ยังมีรับประกันหลังการขายนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ระบบเกียร์เฟืองท้าย
ก็ท้าย
นะคะ ตัวนี้ของเราฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่นะ
ใช
อ่ะ
ใช่ค่ะ
่
ย้ำนะคะว่าฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่นะจ๊ะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เป็นบริการดูแลหลังการขายแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
โอ้โหสุดยอด
ใช่นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะขับรถออกต่างจังหวัดนะคะ
เอ้า
ไปรถเสียยางแตกแบตหมดที่โคราชเชียงใหม่ภูเก็ต เรามีช่างไปบริการ
ใช่แล้ว
นะจ๊ะ อ่ะ สิบสี่ คนชม
ค่ะ
วันนี้เงียบเหงา
ค่ะไม่เป็นไร
นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ กดไลค์กดแชร์กันไปแล้วกัน เพราะว่าโปรโมชั่นของเรานะคะ แจกอั่งเปา สองหมื่น บาท
ถูกต้องค่ะ
นะคะ ออกรถนะคะ ก่อนวันที่ สิบสี่ ก็ได้นะ มาเซอร์ไพรส์แฟนอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ เออแบบออกรถไปจอดเซอร์ไพรส์แฟนวันวาเลนไท
นะจ๊ะ ใช่ อ่า
น์เอ อได้นะได้นะ
นะคะแล้วก็ได้เงินกลับบ้านไปซื้อของคงของขวัญอะไรกันไป
ถูกต้อง
นะ
นะคะ อ่า ตัวนี้ใครที่ อ่า ช่วงนี้งบน้อยนะคะ อยาก
ค่ะ
อยากมีรถใช้แล้วก็อยากมีเงิน เงินใช้เงินเหลือ ก็มาที่โชว์รูมของเราได้เลย
อ่าได้เลย
เนาะ โอเค
ใช่ค่ะ วันนี้เงียบเหงาจังเลยเมื่อวาน
อันนี้ลูกค้า
จะพาพี่เขา
คนเยอะคึกคักมาก
จ้ะ
จะ
ไม่เป็นไรแต่เราก็พาไปชมรถเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเราไปชมรถกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ
ไป ได้เลยค่
ใช่
ไปเลยจ้า
ะ
เอาไปคันไหนดีจ้าพี่โตโต
ค่ะแล้วเลยค่ะ
้
นี่เลยค่ะ
ไหนคะอ่ะ
แคมรี่มาใหม่
แคมรี่อ่ะได้เลยจ้ะ
โอเค
รถสวยนะคะมา
จะไปก่อนเลย ส่งมาให้เลย
ดูราคาอ๋อคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน อ่ะสำหรับ Camry ตัวนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะรถสวยมากสภาพเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยแหละนะคะเครื่องยนต์
จ้า
สองพันค่ะคันนี้นะคุณลูกค้าไม่ติดแก๊สนะบอกก่อนเลยคันนี้ไม่ติดแก๊สสีเทานะคะรถสวยมากปี
ใช้ไปไหนอะคะ
สองพันสิบเอ็ด ราคานี้นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน ตัวนี้ยังไม่รวมโปรโมชั่นนะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะแจกเงินทันที สองหมื่น บาทหลังจากที่ออกรถนะคะใครรับรถแจก สองหมื่น นะคะวันจัดวันจองไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวนะคะคุณลูกค้ารถถือว่ารถไซส์ใหญ่ราคาถูกนะคะแล้วก็รับประกันทุกรายการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถชนหนักโครงทรงโครงสร้างนะ รับประกันให้หมดเลยนะคะรับประกันเรื่องชนหนักให้พลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์ไม่แท้ให้กับคุณลูกค้านะคะใครที่สนใจ Toyota Camry นะคะลองเข้ามาแวะเวียนดูกันได้ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะรถคันนี้เนี่ย
ใช่แล้ว
เดิมๆทั้งคันเลยนะ
ใช่
สีเดิม ทุกอย่างเดิมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะเครื่องยนต์
ค่ะ
สองจุดศูนย์ นะคะตัวนี้
อ่า
ใครที่กำลังมองหารถ เอาไว้วิ่งใช้งานวิ่งกงวิ่งแก๊ปได้หมดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเนี่ยไม่แพงนะคะรถสวยดูดีสภาพดีเลยนะคะคันนี้เป็นตัว G ด้วยนะคะคุณลูกค้าสวยงามมากๆเลยคันนี้นะคะ Toyota Camry รุ่นปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะคุณลูกค้า นะคะใครที่สนใจแวะกันเข้ามาได้เลยเนาะที่โชว์รูมนะมาดูกันป่ะ ด้านในดีกว่ามา สำหรับคันนี้นะคะโอ้โห ด้านในเนี่ยสวยใช้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงด้านพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นตรงแผงประตูด้านข้างนะคะตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะด้านใน อ่า
นะคะมีม่านข้างหลังด้วยปะ เหมือนจะมีม่านอ๋อมีม่านด้วยนะคะ
มีมี มีมีใช่
มีม่านด้านหลังด้านหน้านี่ก็คอนโซลคอนโซลนี่ก็เก๋กูดเลยค่ะมีอ่าบลูทงบลูทูธนะคะฟังก์ชันพวงมาลัยต่างๆนะคะแอร์แบ็กเนี่ยโอ้โห
ใช่แล้ว
รถสวยจริงๆแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยคู่หน้าสำคัญเลยตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่คู่คนขับแล้วก็ด้านของคนนั่งด้วยนะคะตัวนี้นะภายในค่อนข้างกว้างเป็นรถไซส์ใหญ่เลยแหละนะไซส์ระดับผู้บริหารแต่ถ้าใครสนใจนะคะไม่ต้องเป็นผู้บริหารก็ออกกับตี๋รถสวยได้นะคะตรงนี้นะคะ
ใช่จ้ะ ใช่ถูกต้อง
ใครที่อยากได้รถไซส์ใหญ่ๆราคาไม่แพงอย่าง Toyota Camry ตัวนี้นะคะรีบฝากเบอร์กันเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ก็ได้โปรโมชั่นสองหมื่นเช่นกันนะ
อ่า ใช่
ใช่
อ่
อ่ะ
แล้ว
า
โอเค เราไปดูคันไหนกันต่อ
ไปดูคันไหนต่ออยากขายคันไหนบอก
ได้เดี๋ยวเป็นคันนี้ก็ได้ สว่างสว่างคันนี้สวยจอดเด่นเป็นสง่าอยู่หนึ่งคันนะคะตัวนี้นะเป็น
อ่า
Honda Brio Amaze นะคะตัวนี้ใครที่กำลังมองหา รถเก๋งนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเอ่อสไตล์อีโคคาร์เนาะ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะ ประหยัดน้ำมันมากนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง วี นะ รถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ได้ส่วนลดด้วยนะ สองหมื่น นะคะ จะเหลือเพียง สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ลูกค้ารถปี สองพันสิบหก นะ สภาพดีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ไมล์แท้นะ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับแม็กและยางใหม่ตัวนี้นะ สวยมากนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอเมซอยู่นะ ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ สองจุดนะ ด้านหลังของเขานะคะอ่าเขาจะออกเขาเรียกว่าเป็นแนวท้ายสั้นๆแบบนี้นะ สไตล์หรือว่าเอกลักษณ์ของอเมซนะคะเอ่อท้ายมันจะสั้น เป็นทรงแบบท้ายสั้นๆ แต่ว่าข้างในเนี่ยสามารถบรรจุของแล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะอ่าตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวตัวนี้สีแท้สีเดิมนะคะ โรงงานรถสภาพดีไม่มีริ้วรอยเลยนะ ลูกค้าบอกเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีริ้วรอยเลยเนาะสภาพเดิมๆนะคะ แต่ว่ามีใส่แม็กและยางเนาะมีมือจับ มือจับนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดสวมมือจับมาให้อ่าเป็นแบบสีเงินโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็แต่งมานิดหน่อยนะ มือจับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูด้านในกันหน่อยค่ะ นี่ด้านในเป็นยังไงบ้าง
ด้านในสวยงามมากนะคะ
ด้านในสวยมากนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ากว้างนะ
ไปเรื่อย
ตัวนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะอ่าเอ่อเขาเรียกว่าคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะรูปทรงคล้ายๆกับตัว บี โอ ที่เป็น ห้า ประตูนะคอนโซลเขาจะคล้ายๆกันฟังก์ชันเนี่ยครบเหมือนกันนะคะ มีทั้งฟังก์ชันแอร์
ๆคิดว่าวันนี้วันศุกร์
นะเครื่องเสียงนะคะแอร์ก็เป็นดิจิตอลเนาะตรงนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ แล้วก็ภายในเนี่ยเป็นเบาะผ้านะ สีดำนะคะ สภาพดูดีเลยนะคะ สะอาดสะอ้านมากรถคือแบบว่าสภาพโอเค ไม่มีริ้วรอย อ่า ว่าได้เลย รถแบบเนี้ยบมากนะคะคันนี้
ตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่คะ
ใครที่สนใจนะคะ มองหา Honda Brio Amaze อยู่นะคะ
ตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่
ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน จ้า บอกไปแล้วจ้า
ถูกไม่ได้ยิน
เออสามแสนสี่หมื่นแปดพันนะคะ ได้รับโปรโมชั่นส่วนลดอีก สองพัน เออขออภัย สองหมื่นบาทอ่า
สองหมื่นบาทพอ
แล้วก็จะเหลือ สามแสนสองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง
อ่
ใช่
ใครที่สนใจฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ
า ได้เลยค่ะ
คันนี้เนี่ยเงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะ
ว้าว
อ่า
จัดไป
ซื้อคนเดียวได้เลยเป็นพนักงานเนี่ย
นะ จัดเลยจัด
ได้
โอเค
ฝากเบอร์มาเลย
อ่ะ
มา
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคันถัดมาเลยนะคะเป็น
ได้จ้า
ไปได้เลย
อีโคคาร์เหมือนกัน
ได้เลย
ใช่ไอ้นี้ตัวใหม่
นะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นอีโคคาร์ไซส์ใหญ่นะคะ ที่มี body ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ ปีใหม่สีสวยงามมาก ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Yaris ตัว New นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จี นะคะ ตัวนี้ปี สอง พันสิบแปด เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวเท่านั้น ใช้งานแม็กมาแค่คนเดียวเท่านั้นนะ
โอ้โห
อ่า ตัวนี้นะคะเน้นแบบเดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ หรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นแม็กอลลอยจากศูนย์เลยนะคะตัวนี้ก็คืออ่ายางก็ยังเป็นปีใหม่อยู่นะคะ
โอ้โห
ใช้งานได้แบบแน่นๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ ใช้งานได้ก็คือออกไปเนี่ยใช้งานได้เลย นะคะสำหรับตัวนี้นะคะราคาเขาก็จะเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะอ่าตัวนี้นะคะผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ตัวนี้แถมยังมีส่วนลดอีกนะคะ ตัวนี้อ่าส่วนลดนะคะ สองหมื่น บาทที่เป็นอั่งเปาให้นะคะก็คือส่วนลดนี้นะคะจะรับไปเป็นเงินสดก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะไปอ่าส่วนลดเงินดาวก็ได้ค่างวดก็จะลดลง
เยี่ยมเลยนะ เยี่ยมเลย
นะคะ ตัวนี้ราคาก็จะลดลงด้วยนะคะ เหลือ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น
โอ้โห
นี่นะ สปอยเลอร์แน่นๆเลยตัวนี้
มาเต็มนะ
ติดมากับตัวรถเลย
มาเต็ม
อ่าใช่แบบใครที่สนใจอยากจะได้รถเดิมๆ
ค่ะ
ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะของเรานะคะ สีของเขานะคะก็จะเป็นสีออกเทานกพิราบ
อ่าฮะ
นะคะ เป็นสีที่หลายๆคนชอบกันนะคะ
นะ เทาดำนั่นเอง
อ่ะมาดูภายในนะคะ ภายในของเขานะคะพรมนี่จะเป็นสีแดงเห็นไหมตัดกับตัวสีรถมากๆเลยนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเครื่องเสียงนะคะ ฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะ จะสตาร์ทด้วยปุ่ม push start นั่นเองนะคะ
สุดยอดนะคะคันนี้
ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ส่วน หน้าปัดของ แอร์เขาเนี่ยจะเป็นระบบดิจิตอลด้วยนะอ่า ถือว่าสวยงามนะคะ ตัวนี้นะ ใครสนใจรีบฝากเบอร์ไว้ได้เลยนะคะ
จ้า อ่ะฝากเบอร์กันไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้า
อ่ะ ใช่ นี่ แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลย
เบาะหลัง อืม
ก็อย่างที่บอกนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้รถที่อ่า body ใหญ่ ๆ แบบนี้ แล้วก็ประหยัดน้ำมันก็ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลย
นะตอบโจทย์คนเมือง
ขับ ในเมืองใช่แล้ว
ใช่ค่ะป่ะ
นะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวมาทางฝั่งนี้ดีกว่านะคะตามมานี่เลยนี่
โอเค จ้า
เราอยากจะให้คุณลูกค้าดูนี่ดีกว่าข้างหน้าดีกว่าเพราะว่าเรามี เอ็ม จี ไม่ใช่เรามี Mazda ตัวนี้มาดู Mazda ตัวนี้ให้หน่อยดีราคาเท่าไหร่บิ๊กบิ๊กดูตัวนี้ให้หน่อยราคาเท่าไหร่ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Mazda สามสีเทาดำนั่นเองคุณลูกค้าคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะอยากจะได้รถไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะ
สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน
สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน รถปีอะไรจ๊ะ
ปีสองพันสิบห้า
เครื่องเท่าไหร่
สิบห้า
เครื่อง
เครื่องสองพัน
โอเคคันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง สองพัน นะคะรุ่นปี สองพันสิบห้า นะคะเป็นรถ Mazda สาม ตัวรุ่น Skyactiv นั่นเองคุณลูกค้านะคะสนใจลองเข้ามาดูกันได้เลยนะคะวันนี้นะคะกดเข้ามาดูแล้วนะคะถ้าใครสนใจฝากเบอร์โทรไว้ได้เลยวันนี้อากาศร้อนมากนะคะแต่ก็ออกมาเพื่อคุณผู้ชมเลยนะคะนี่เลยคันนี้เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาใหม่สีเทาดำนั่นเองนะคะเป็นรถ Mazda สาม รุ่นปี สองพันสิบห้า นะคะรถสวยมากปีใหม่แล้วก็ใหม่ไม่เยอะนะคะคันนี้นะคะราคา สี่แส นเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทคุณลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจรถไซส์ใหญ่เครื่อง สองพัน แบบนี้นะคะ สามารถที่จะฝากเบอร์โทรเอาไว้ได้เลยนะ รถสวยจริงๆนะ บอกเลยสำหรับคันนี้เป็น Mazda สาม Skyactiv นั่นเอง รุ่น ห้า ประตูเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันมีออปชันอะไรบ้างและรถเนี่ยสวยน่าใช้แค่ไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เปิดออกมาโอ้โหมีทั้งจอกลางจอข้างนะคะ เป็นปอจอ pop-up นะคะ ตัวนี้นะคะ รถสวยมาก ภายในเนี่ยเรียบหรูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ระบบบลูทูธที่สายเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี นะคะ สามารถที่จะนะคะตัวนี้นะคะมีบลูทงบลูทูธแล้วนะ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในเนี่ยกว้างขวางมากมายเลยนะคะคุณลูกค้า สวยงามจริงๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Mazda สาม คันนี้นะคะ รุ่นปี สองพันสิบห้า นะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจอยากหารถแบบ ห้า ประตูแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ มากันได้เลยอ่ามาดูด้านหลังกันนิดนึง เปิดด้านท้ายออกมาตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูเนาะก็สามารถที่จะเก็บของได้ สามารถพับเบาะและเก็บของเพิ่มเติมได้อีกนะคะ คุณลูกค้านะรถคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นคุณลูกค้า ถ้าเกิดว่าสนใจนะก็รีบเข้ามากันได้เลยนะคะ ด้านท้ายนี่มีซินทรงเซ็นเซอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
จ้ะ
รถสวยงามสภาพเนี่ยใช้ได้เลยนะ
อ่า
หากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้ไว้เป็นเจ้าของรีบฝากเบอร์ไว้เพราะวันนี้เรามีส่วนลดให้คุณลูกค้าเนี่ยอีก สองหมื่น บาทไปเลยค่ะอ่าพาไปดูคันต่อไปหน่อย
ได้
ใช่ไหม
มีลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาว่ามีรถเก๋งเกียร์ธรรมดาไหม
อ่า
ของเรามีนะคะพี่อ่าฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะ
เยอะแยะ เยอะแยะค่ะ
ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เก๋งเกียร์ธรรมดาดูอยู่ด้านหลังพอได้ไหมสีแดงมา ไปอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเก๋งเกียร์ธรรมดาสักคันหนึ่งนะคะ
รถสาม
ของเราเนี่ยเกียร์ธรรมดานะมีนิสสันมาร์ชนะคะ
เจ็บหัวใจ
มีซูซูกิเซเลริโอนะอ่าเดี๋ยวเราพามาชมนิสสันมาร์ชเกียร์ธรรมดาคันนี้เลย แต่ว่าคันนี้เป็นสีแดง อ่า อ่ะ นี่จ้ะสำหรับรถเก๋งเกียร์ธรรมดาเราก็มีนะคะลูกค้า ราคานี่ประหยัดมากนะ นอกจากน้ำมันประหยัดแล้วราคานี่ถูกมากนะคันนี้นะคะนิสสันมาร์ชคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เป็นตัว Minor Change แล้วนะ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะลูกค้า อ่า รถปี สองพันสิบสี่ ราคาขายเพียง สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ตัวนี้ผ่อนถูกมากเลยนะคะ ผ่อนอยู่เพียง ห้าพัน เท่านั้นเอง ห้าพัน กลมๆเลยนะ ตัวนี้ยังไม่รวมส่วนลดอีก สองหมื่น นะคะ ถ้ารวมส่วนลด สองหมื่น แล้วเนี่ย จะเหลือแค่ สี่พัน ปลายๆเท่านั้น สี่พัน กว่าๆเท่านั้นเอง ลูกค้าที่สนใจนะคะ รายได้ หนึ่งหมื่น นะ สามารถเป็นเจ้าของนิสสันมาร์ชสีแดงคันนี้ได้เลยนะ คันนี้เป็นเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ ขอรายได้ หนึ่งหมื่น ค่ะ ลูกค้า ใครสนใจฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะ คันนี้รายได้ หนึ่งหมื่น ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์เบนซินนะ รับประกันให้ทุกอย่างเลย อ่ามาดูด้านในกันนิดนึงค่ะ ด้านในนะสภาพดีนะคะ ฟังก์ชันก็มีมาให้ครบจบหมดเลยนะคะ นี่เป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกนะคะ ด้ามเกียร์อยู่ตรงนี้นะ ใครที่สนใจฝากเบอร์เลยนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้านะสีดำนะคะ สภาพดีและใหม่มากนะลูกค้าให้ดูเออเขาเรียกว่า อะไรเนี่ยไอตัวบังแดดอ่าตัวซีลพลาสติกเนี่ยยังไม่ได้แกะออกเลยนะ ลูกค้าตัวซีลพลาสติกเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะคะ สภาพค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันแล้วก็ราคาถูกนะ
เยี่ยมเลย
ผ่อนอยู่ ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ถ้าเอาส่วนลด สองหมื่น ไปรวมแล้วเนี่ยผ่อนอยู่แค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่แล้ว
นะคะ ผ่อนอยู่แค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ขอรายได้ หนึ่งหมื่น นะคะ เป็นเจ้าของนิสสันมาร์ชสีแดงคันนี้ได้เลยนะ
จ้ะ
ใครที่สนใจนะคะ ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยในไลฟ์สดของเรานะ
อ่า
จะได้รับโปรโมชั่น สองหมื่น ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็รถเห็นผ่อนถูกแบบนี้ รับประกันเหมือนกันทุกคันนะคะ รับประกันเหมือนกันทุกคัน
ใช่
คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะซื้อออกไปเนี่ยรับประกันอยู่แล้วเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไหมไม่แท้ของเราไม่มีแน่นอน
ค่ะ
ระบุในสัญญาชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ถ้าตรวจพบเจอเรายินดีรับซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับรถมาจอดหน้าเต็นท์ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าขับรถมาคืนได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ รับประกันแน่นอนนะ เราแบบเขาเรียกว่า ซื้อขายแบบเปิดใจกับลูกค้า
ใช่แล้ว
แบบจริงใจเลยนะคะ ไม่มีรถย้อมแมวแน่นอนที่สำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
จองฟรีจัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจ้ะ
ค่ะ
ใช่
อ่ามีใคร
อะไรคะ
โอเค
ขอดูคันไหนอีกไหมคะ
ก็ยังไม่มีนะคะก็มีพี่มานพนะคะ
ยังไม่มีเนาะ จ้ะ
อยากดูยาริสนะคะเครื่อง หนึ่งจุดสอง ราคาไม่แพงนะคะ
อ่า
อ่าได้เลยถ้ายังไงพี่มานพฝากเบอร์โทรไว้
ฝากเบอร์เลยจ้ะเดี๋ยวจะแนะนำให้เพิ่มเติม
นะจ๊ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราพาไปดู
ดูเป็นแอดฮาร์สีขาวคันนี้ก็ได้นะ
อ่ะ แอคคาร์ใช่ไหมโอเคได้ค่ะ
ใช่อ่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ
จริงๆมีหลายสีนะ
ก็วันนี้ก็จะพามาดูรถเก๋งอีโคคาร์กันแบบแน่นๆเลยเพราะว่าลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากๆเล่ยนะคะเพราะว่าบางตัวก็ยังไม่ได้ลงในเว็บไซต์นะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะรีบทยอยลงให้แล้วกันเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช ใช่มาใหม่ ใช่แล้วรถเยอะมาก
ก็ใครที่อยากดูรถก่อนใครก็ต้องดูไลฟ์สดของเราติดตามไลฟ์สดของเราดีๆแล้วกันเนาะ
ไลฟ์สดเลยนะจ๊ะ ใช่
อ่ะมาดูคันนี้เลยนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะเป็นรถปีใหม่นะคะแล้วก็
โอ้โห ใหม่มากจ้ะ
เป็นปีใหม่แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะตัวนี้เป็นอ่า
ค่ะ
Mitsubishi Attrage นั่นเองนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปไหมใช่ไหม
นะคะตัวนี้
จี แอล เอ็กซ์ เอ
อ่ะใช่ค่ะตัวนี้ไม่แท้ไม่เดิมนะตัวนี้วิ่งเพียง
อ
สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะสีขาวแบบนี้เลยนะคะอ่ะมาพร้อมกับ กับอะไรเดีย ตัวนี้นะคะมาเป็นล้อแม็ก
มาพร้อมกับ
ความเดิมเลยค่ะ
อลลอยใช่ก็คือเป็น
อ๋ออันนี้ตัวเดิมๆใช
ความเดิมเลย่ค่ะ
เดิมๆใช่แล้วนะคะมาพร้อมกับไฟตัดมุงตัดหมอกที่แบบว่าติดกับตัวรถเลยไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่ม
ค่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
นะคะตัวนี้เปิดขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทปี สองพันยี่สิบ นะขายราคา สามแสน กลางๆแค่นั้นเองนะคะมีส่วนลดให้อีก สองหมื่น บาทนะคะลูกค้าจะรับเป็นเงินสดก็ได้หรือว่าจะนำไปเป็นส่วนลดเงินดาวก็ได้ตัวนี้ก็จะขายเพียง สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นรถปี สองพันยี่สิบ ขาย สามแสน ต้นๆไม่มีที่ไหนอีกแล้วเนาะ
อ่า ถูกต้อง
ตัวนี้ ใช่ก็ต้อนรับนะคะ เทศกาลตรุษจีนแล้วก็วันแห่งความรักนะคะ
จุดจีน
ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถนะคะ บอกเลยตอนนี้คุ้มมากๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่อ่าสวิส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 
อ่านไม่ออกค่ะ
ค่ะ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะอ่ะภายในเห็นไหมคะว่ามีความสวยใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเครื่องเสียงฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้นะคะตัวหุ้มเบาะเนี่ยอ่าไม่ใช่หุ้มเบาะค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอ่าเกียร์นะคะ ตัวเกียร์เนี่ยเขาจะมีเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นแบบซิ่งๆเลยนะคะถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะรีบฝากเบอร์โทรไว้เลยนะคะ คันนี้มีคันเดียวเท่านั้นปี สองพันยี่สิบ นะคะ
ยอดมากๆเลยค่ะ
ราคาสามแสนกลางๆเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีรายได้รวม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ตัวนี้โปรโมชั่นแจกเงิน สองหมื่น บาท เราแจกกันแบบจริงๆ จังๆเลยนะ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านมากๆเลยนะคะ ที่ได้โปรโมชั่นนี้ไป
อ่าฮะ
นะคะ สามารถเข้าไปดูรีวิวนะคะ ในเว็บไซต์ของเราได้เลย หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะคะ YouTube ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ YouTube ค่ะ ตีแล้วสวย ตีแล้วตีแล้วสวยค่ะ
โอเค
เออ
เนี่ยสะดุดอีกแล้วพี่โตอ่ะ โอเค ตี๋รถสวยรถยนต์มือสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ใช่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 
โอ อ่า หรือว่าจะดูในเพจของเราก็ได้นะคะ
อย่าถามย้ำ
เพจติดตามเพจดีๆเลย
อ่ะฮะ
นะคะ จะมีอัปเดตรีวิวเรื่อยๆแล้วกัน
จ้า
นะจ๊ะ โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวไปด้านรถกระบะกันหน่อยค่ะพี่โต้
อ่ะไปเลยจ้า
ได้ป่ะเดี๋ยวพาไปดูรถกระบะนิดนึงนะคะเดินมาทางนี้เลย
สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะเรา
นี่เลยนะคะเราจะพาไปดู Mitsubishi Triton ตัวแคปคันนี้นะคะรถสวยปีใหม่ไมล์วิ่งน้อยค่ะรับประกันได้เลยนะคะคันนี้ไมล์แท้แน่นอนคันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะคะราคาจะอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
บังหน้ารถสิ
ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะคุณลูกค้าไมล์คันนี้ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นถ้าไม่แท้เอามาคืนได้เลยอ่าสำหรับคันนี้นะคะไมล์แท้ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นถ้าไม่แท้เอากลับมาคืนได้เลยเน้นออกรถฟรีดาวน์คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน พร้อมส่วนลดอีก สองหมื่น เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะวันนี้นะคะเราเอามาทำส่วนลดนะจาก ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน พร้อมส่วนลดอีก สองหมื่น เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะรถทันที สองหมื่น บาทหรือจะนำเงินสด สองหมื่น บาทกลับบ้านได้เลยนะคะพร้อมกับการจัดไฟแนนซ์ที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะคุณลูกค้าสามารถที่จะเตรียมเอกสารนะคะเข้ามายื่นจัดยื่นจองกันได้เลยสำหรับ Mitsubishi Triton ตัว Athlete คันนี้นะคะเป็นตัวเตี้ยหน้าใหม่เลยค่ะคุณลูกค้าสนใจรีบกดไลค์กดแชร์และฝากเบอร์โทรไว้เลยนะคะ
ได้จ้า
ออกรถวันนี้นะคะฟรีดาวน์กับตี๋รถสวยนะคะไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเดียวนะคะคุณลูกค้าแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ต้องใช้นะเพราะของเราเน้นเลยนะคะจัดจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมกับลูกค้านะคะรับรถฟรีดาวน์กันไปเลยในวันรับรถนะคะบอกได้เลยคันนี้รถสวยมากปีใหม่ไมล์น้อยค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าสนใจกดไลค์กดแชร์มาเลยนะคะ ด้านในเป็นรถแบบเดิมๆเลยนะคะ ออกมาจากศูนย์ยังไงก็แบบนั้นเลยนะคะ สวยงามตามสภาพเลยค่ะ รถสวยจริงแคปเปิดได้ค่ะ รุ่นตัวเตี้ยนะคะ คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ รถสภาพดีมากนะ
ใช่ค่ะ รถสภาพดีมากเลยนะคะ
อ่า
สามารถเปิดแคปได้นะคะ
สวยด้วยตัวนี้
ด้านหน้าด้านในโอ้โห สีสันสวยสดใส เป็นสีเทาที่ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่า รถคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานสุดๆ เพราะว่ารถคันนี้ปีใหม่มากๆเลยค่ะ นะ ใครที่จะใช้ไว้ขนของ
จ้ะ
ไว้ใช้งานในบ้านเชิญได้เลยพี่
จ้ะ
ใครที่เอาไปต่อตู้ก็ได้เหมือนกันต่อคงต่อข้อแล้วแต่ตามสะดวกของคุณลูกค้าเลย่นะคะ
เชิญได้เลย ได้ ใช
เอาไปวิ่งขนส่งขนส่งก็ได้นะคะ วิ่งรับวัวรับควายได้หมดจ้า
อ่า
อ่า
ต้องรับวัวรับควายด้วยเหรอ
จ้า ก็ได้ไงบางคนอาจจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เอาขึ้นได้
อ๋อ
นะ สองตัวพอ
พี่โต้ตัวเดียวก็เต็มแล้ว อ๋อไม่ใช่ เอาขำ
<laughs> ค่ะอ่า
อ่ะเดี๋ยว ไปชมคันถัดไปกันเลยดีกว่า
คันไหนดี
อยากให้ดูเป็นมิตซูเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นอีกโฉมหนึ่งเป็นตัวโฉมเก่า
มา
เผื่อใครที่กำลังเอ่อสายไททันเนี่ยที่ชอบตัวโฉมเก่าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่เก่านี่
สวยนะผมเรียบเลยนะ
ตัวนี้ตัวนี้ปีอะไร ปีสิบแปดปะ แต่ว่ามันเป็นตัวหน้าเก่าไม่ใช่ตัวหน้าใหม่ อ่า
สวยจังเลยไปไหนคะ
คันนี้นะคะปี สองพันสิบแปด อ่ะ ถูกต้อง อ่า มิตซูบิชิคันนี้นะ ตัวไททันแคปนะคะ ตัวนี้ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าเก่านะ เมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นตัวหน้าใหม่ที่เป็นเปลี่ยนโฉม minor change แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะ ปี สองพันสิบแปด ราคาขายเพียง สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ตัวนี้นะได้ส่วนลดด้วยนะอีก สองหมื่น นะคะ ราคาจะเหลือเพียง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น อ่า ตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ ไมล์แท้ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับความเดิมนะ รถสภาพดีมากสีดำนะคะ ลูกค้า แม็กเดิมนะคะ ยางใหม่นะ ตัวนี้ อ่า รถไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ค่อนข้างสภาพดีตัวนี้สีแท้เดิมโรงงานนะคะ รอยขนมงขนแมวตัวนี้แทบจะไม่มีเลยนะคะ รถสวยสภาพดีมาก ใครที่สนใจฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเพียง เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะ ยังไม่รวมส่วนลดนะคะ รวมส่วนลดเนี่ยจะเหลือผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รายได้ หมื่นแปดพัน สามารถเป็นเจ้าของ Mitsubishi Triton คันนี้ได้เลย อ่า เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนิดนึง ตัวนี้แคปเปิดได้ปะ เปิดได้เหมือนกัน อ๋อ มันเปิดไม่ได้ติดเสาขออภัย แต่ตัวนี้ก็เป็น Open Cab นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนิดนึง ด้านในนะคะ สภาพใหม่มากนะ แล้วก็ติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ รอบคันที่เห็นเช็ดชูทิชชู่แบบนี้ อ่า เขาเพิ่งติดฟิล์มมาให้ใหม่รอบคันนะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะ สภาพดีใหม่ฟังก์ชันครบมีจอเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะทั้งคันเลย ใครที่สนใจมองหาไททันนะคะ ตัวหน้าเก่านะ ก็ฝากเบอร์กันเข้ามา
ใช่ค่ะ
รถปีใหม่สภาพดีนะคะ ฝากเบอร์เข้ามาได้เลย อ่า มีใครสนใจคันไหนอยากสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมก็ฝากเบอร์มาได้เลยนะคะ ใครอยากออกรถฟรีดาวน์อยากออกรถไม่ต้องใช้เงินค่าจองค่าจัดค่าดำเนินการฟรีให้ทุกรายการนะคะ มาหาเราที่โชว์รูมตี๋รถสวยได้เลยนะอ่ามีรถเข้ามาใหม่ให้ดูบรรยากาศสดๆหน่อยนี่รถมาใหม่ปะพี่โต้รถมาใหม่ปะ
แล้วมาใหม่ค่ะ
รถมาใหม่สวยมากอ่ะ เอ็ม จี ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดแต่ตัวนี้เพิ่งลงเทรลเลอร์มา อ๋อรถบิวอ่ะมีฟีดมาใหม่ด้วยนะคะ สีขาวนี่สดๆเลยนะ ขับมาสดๆรถยังไม่ได้จอดเลยนะคะ รถมาใหม่เลยนะ Honda Freed สีขาวนะคะคันนี้นะ ใครที่กำลังสนใจมองหารถครอบครัวแบบมินิเขาเรียกว่ามินิแวนอ่ามินิแวนแบบนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ฝากเบอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เนี่ยได้ชมแน่นอนสำหรับ Honda Freed นะคะ
ค่ะ
เพราะว่ารถเพิ่งมา
จ้า
เอามาตรงนี้
อ้าว พูดแต่มองฟีดมินิแวนมึงอยู่
เออ มองอะไร
ฮะ
มองผิด
มองฟีดหรือมองผัวก็ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับพรุ่งนี้เดี๋ยวพามาชมแน่นอนนะคะ มาใหม่อีกสองคันสามคัน โอ้โห เยอะแยะไปหมด
ใช่
อ่ะ พี่โต้ก่อนที่เราจะจากกันไปแนะนำโปรโมชั่นลูกค้าอีกสักหนึ่งรอบนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของทางโชว์รูมนะคะ ตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้เราคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะคันละ สองหมื่น บาทสูงสุดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่
เราก็ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็อยากให้ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่อยากได้รถมือสองเอาไว้ใช้งานนะคะ รีบเตรียมเอกสารนะคะ เข้ามานะคะ ยื่นจัดยื่นจองกันได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้า
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะตี๋รถสวยเปิดให้เข้ามาชมรถจองฟรีจัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมกับรับประกันนะคะ ตัวรถอีกหลายรายการนะคะคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจอยากออกรถบาทเดียว
อ่าถูกต้อง
หรืออยากออกรถไม่ใช้เงินเนี่ย
อืม
สามารถเตรียมเอกสารมาติดต่อพวกเราโตโต้น้องบิ๊กน้องทรายน้องเนยได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้านะเข้ามาติดต่อกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อไปขายรถกันต่อนะคะ
จ้า จ้ะ
ขอให้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขขอบคุณค่
ค่ะ
ค่
ะ
สวัสดี
นี่อ
ะ
ค่ะ
วยพรงานแต่งมาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ